มีนรงคนอีกอะอายุทยาเคนโนะวิหารพระมงคลเบอพีษเอโยโกโซอิราชิยมาชิตะเขี้ยวะวิหารพระมงคลโอคันตานิกโชกายซาเซเตอิตรากิมาวิหารพระมงคลบพิวะคุโรโอเนเตคิงโฮคุโอฮัตตาโนเดเซนไดคุโรคุเซนโดเดโอวาเลเตอิูรุงะเดงกะโนฟูซึดะโซเด เซนโกเฮียคูซังจูฮาจิเนงโกโรสมเด็จพระชัยราชาโอโนชิไดนิสุคุราเลสซีซันเพ็ดเทลาโนะฮุนซนโตชิเตโรเทนนิโอคาเลมาชิตะอาโตะสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมโอวะวิหารพระมงคลบพิตโอวัดพระสีสันเพ็ดจีอินโนเซนโนฮนิฮาโคบาเซเตคิตะบุนโน ภูงาตะคาซานาเตจุงะโตนาเตอิรุยาเลโนคาตาจิโนเฮยาโอสุคุระเลเซมัชิตะอยุธยางะหาไคซาเลเตเซนนาะเฮาคุโลคูจูนาะนิงวิหารพระมงคลบพิตรโนเลไฮโดงะคาไซโอโอเควิหารพระมงคลบพิตรวะอาตมาโอสาคิโตมาคิเดนาคิโอ เลเตตันเดชิมัยมาชิตะรามากุเซไดโนจิไดนิพยาโบลาราชธานินโดจิอายุทยาคาเอลิโนจิโมไซโคคังวะโคโนฟูซุดะโซโอชิคุยเคคาตาเมเตซูคุริมนะโอชิมาชิตะมาดาเซนคิวเฮคูคิวจูนิเนงนิเซนไดคุโรโอฮาริมาชิตะ フのーソーは、タイニあアル一番チバンオマジー、ルシノ、フズーダ、ソーナでデ、ミホト、ト、イワレテイマワッパシーさんペはてて、ヘットー、ハテ、オヒューノ、ジーとント、シテ、タテラレ、ソーオンアンチ、シナイモシュ、ジーしンテ、シタ。ソシテ、ケンサイノ、オヒューナイニ วัดพระแก้วเอเมราลูโดจินโนโมเทลูมูฮันโตซาเลเตอลุจิินเด็ดวัดพระศรีสันเพชรวะสมเด็จพระรามาธิบดีนิเซนิยตเตคนชูซาเลมาชิตะโคโนโจินโนโดคูจูะนิชิงาวะคาลาฮิงาชิงาวะ にかけてナラブ、ミススノ、シングラシヒ、ストパ、スウィランカ、オシヒノ、ドブスデ。サイショノ、イッキワ、イガシ、ナワニ、タテラレ、ラマティボディにセンアチチデ、アルパブロン、ダイロガナ、オノ、イコスをオサメルタ、ダメニ。 オンリーオシタモそのあに、ヒメノチュオノフズドガ、タテラレワ、アニデ、アル、パブロムラシャギラさん、サンセノ、イヒスヨ、オサメルノ、ブドデシタ、ホレニヨリ、キンサイミラレロ、オニサンヒノ、ブズドハ、ナラ、フュハタチト、ナリマシタ。 もし、違反や批判があれば、こちらに、見物にいらっしゃってください。どうもありがとうございました。